ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าของกินของใช้ เป็นอะไร ฉันฝันร้าย เรื่องเงินใช่ไหม อืม เงินเดือนออกมาไม่กี่นาที เงินก็ออกไปจากบัญชีเกือบหมด ชักหน้าไม่ถึงหลัง เงินไม่พอใช้แล้วอะ ลองใช้นี่สิ นี่จะให้ฉันยืมเงินเหรอ งั้นขอ password ด้วยดิ ฟังก่อนสิ K Plus เขามี K Pay Later ก็คือซื้อก่อนจ่ายที่หลัง ผ่อนได้ถึง ห้า เดือนเลยนะ จริงเหรอ ถ้าเดือนไหนช็อต หมุนเงินไม่ทัน แค่เปิด K Plus ก่อน แล้วใช้ K Pay Later จ่ายซื้อของกินของใช้ที่จำเป็น แล้วค่อยจ่ายที่หลัง แล้วสมัครยากไหมอ่ะ แค่เปิด K Plus ก่อนก็ใช้ได้เลย งั้นเดี๋ยวขอโหลด K Plus ก่อน มันต้องเข้าไปตรงไหนนะ ฮะ หายไปไหนอะ แต่คืนนี้เราอยู่คนเดียวนี่หว่า แล้วเมื่อกี้ใครวะ หรือว่าเราจะคิดไปเองวะ อีผี ผีอะไรล่ะ แล้วทำไมมึงมานอนนี่ นี่บ้านกูค่ะ เออจริง กูมานอนบ้านมึงนี่หว่า เพราะบ้านกูไฟดับ มึงไม่ได้จ่ายค่าไฟเขาค่ะ <laughs> เออไหนๆมันก็จะโหลด K Plus อยู่แล้ว กูจะบอกมึงว่ามึงสามารถใช้ K Point อะแลกจ่ายบิลค่าไฟได้ด้วยนะ กูนอนแล้วนะ เอามึง มึงลุกมาจ่ายค่าไฟก่อน ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหน เปิด K Plus ก่อน K Plus ดีสารพลัส